ໂອ້ ເຮົາແຮ່ງຂີ້ໄລ່ແຮ່ງໄທໂຕ
ยังกิน เฮ็ดเรื่องแนวอกหักนี่แหละก้อยอกหักแนว
แม่เฒ่าอกหักแต่บ่เฒ่านี่อกหักบ่กล้าบอกเมีย
แม่เฒ่าก็อกหักบ่กล้าบอกผัวทั้งมวล
หลายแท้ หมดบ้านเลยตัวนี้ หมดบ้านบวชเลยตัวเองบ่
บ่เก่งเลยขาดโรงเรียนตกห้องนี่
เอามื้อนั้นน้องแอนนายังว่าเล่นเก่งอยู่2 บวก 2ยังได้1อยู่ ผู้ใดสิเฮ็ดกินล่ะบัดนี้คือบวชกันหมดเลย
เฮานี่สิเฮ็ดกินนะคะ
โอ้
ไอ้ต้อม
มันยอดใส่มาไปอยู่ใส่มา
เวียง
ไปเฮ็ดงานหยังอยู่เวียง
จันทน์
ไปเฮ็ดงานหยัง
โรงแรม
ได้เดือนเท่าไหร่
3 ล้าน
โอ้รวยแล้ว3 ล้าน
<laughs> บ่กุ้มกิน
เงินเดือน3 ล้าน
คันบ่ติดราคาเต็มนี่รวยจะโดน
บาดขนาดอ้ายเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเงินเดือน 20,000 30,000 บาทมาอยู่ลาวเงินเดือน3 ล้าน
3 ล้านกีบแหม
เด้โอ้ นิมนต์ครับนิมนต์ เดี๋ยวให้ครูบาออกก่อนให้ครูบาออกก่อน ให้ครูบาออกก่อนรถคันนี้สิออกก่อน รถครูบาออกก่อน จะเข้ากันต้องให้ครูบานำทางก่อนเดี๋ยวข่อยจะนำทาง ผมจะให้ดูนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในการที่ชาวบ้านจะเอาไม้นะครับมาเรียงตามถนนเพื่อที่มีความเชื่อว่า ไม่ให้ สำหรับผู้ล่วงลับหรืออะไรนะครับอะไร ต่างๆคือจะทำเป็นแนวกั้นนะครับ ทำเป็นแนวไม้นะครับ แบบคล้ายๆกับเหมือนแบบนี่คือถนนนะสำหรับให้นำศพออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางแบบนี้นะครับ ยาวแบบนี้ มาแต่วังไหนนี่
มาแต่บ้านนะครับ
โอ้ บอกหินไปใส่หรอหิน
มันไป
นี่นะครับ เป็นไม้แบบนี้นะครับ เรียงไปเลยตามถนนหมู่บ้านนะครับ น้องบ้านนาดี
โอ้ เฮาแห้งขี้ไล่แห้งไทยโตโอ้ย
เอาเพื่อมีโฆษณามาลงให้ครีมมาท่าจะได้ขาวๆนี่ขาวขึ้นน้องเพิ่นนี่ นี่เห็นบ่นี่
มันก็บ่มีระเบ้อ
นี่
เขาก็ยังนุ่มน้อย
อ้าว
ได้เขาก็คือเนาะ
บัดผู้อายุ50หน้าตาขึ้นน้องเพิ่นก็หลายเลย โอ
โอ้ย้ไก่ซะนะ
เจลาบ ให้ลูกชายเบิ่งแหน่ลูกชายอยู่ดงไตนั่น
ดงไตสิได้ ลูกสาวค่อยเว้าอยู่ไทยอียายชูมานะ
อ๋อ
เห็นแต่หูเขานะแม่เจ้า
โอ้
ย่าละ
หลายอยู่เด้อยู่บ้านแตนว่าเขาไปถ่ายบ้านแตนแหน่อยากเห็นนายย่าก็ว่าอยากเห็น
ย่าแล้วมันวังเว้าละ แม่สิบ่มักเข้ากล้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักอีกรอบนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูบรรยากาศของหมู่บ้านนาดีวันนี้เนื่องจากมีงานขาวดำครับ สำหรับไม้ที่ท่านเห็นก็จะเป็นไม้ที่ ชาวบ้านจะนำมาเรียงเป็น ต่อทอดๆนะครับเนื่องจาก จะมีการแห่ ศพไปที่ป่าช้านะครับ แห่ผู้วายชนไปที่ป่าช้าวันนี้ ชาวบ้านก็จะเอาไม้มาเรียงแล้วก็ทำเป็น ทางไปนะครับเป็นแนวเส้นทางนะครับ ก็ หลายท่านก็อาจจะรู้ความหมายนะครับว่าเป็นความเชื่อ งานศพครั้งนี้ จะเป็นพิธีกรรมแบบ ของชนเผ่ามะกองนะครับ ชนเผ่ามะกอง เป็นของชนเผ่ามะกองเมืองมหาไชแขวงคำม่วน โอ้โบ ไปงานก่อน สำหรับผมก็จะเป็นผู้รับใช้นะครับในการ รับส่งพระแล้วก็ซื้อสิ่งของไปตลาดนะครับ จะเป็นทางกั้นเราทำเป็นทาง ยาวๆนะครับ นี่ก็จะเป็นทางยาวๆลากออกไป อันนี้ก็จะเป็นการ จะนำ เข้าป่านะครับวันนี้จะไม่มีเมนนะครับบ่มีเมนอยู่สปป.ลาวบ่มีเมน นะครับจะทำไปที่ป่าซ่า
เตียนก็มารับยังไงพูดเตียนก็เลยก็ง่อยมือเนาะพูดเตียนก็เลย
โอ้ นี่ได้ใส่เสื้อตัววันนี้ <laughs> ปกตินี่จะไม่ใส่เสื้อได้สมมติ
ผมใช่แล้ว
บ่ได้ใส่ปกติ
ตลอด เจ้าโพส
อายขนาดเนาะนะ
โอ้ทีมงานแม่ครัว ไม่ได้จะเฮ็ดหยังกินแม่
บ่จักจะเฮ็ดหยังกิน เฮ็ดเรื่องแนวอกหักนี่แหละก้อยอกหักเนี่ย
แม่เฒ่าอกหักแต่บ่เฒ่านี่อกหักบ่กล้าบอกเมีย
แม่เฒ่าก็อกหักบ่กล้าบอกผัวทั้งมวล กล้าบอกแต่คนอื่น
ตึงแล้วแม่เฒ่าตึง แล้วพ่อเฒ่าไปไหนพ่อเฒ่า
ไปหาเมียน้อย
แม่น้อยเนี่ยอายุเท่าไหร่
อายุ18 ปี
พ่อเฒ่าอายุเท่าไหร่
อายุ46
โอ้
แก่เองเขาเนาะ
เอายังมาวัดเอาไปใส่
เอาไปให้ลุงเนย
ไปลุงใหญ่
โอ้ติบเข่าขึ้นมาตรฐานแท้ มีเข่าอยู่แต่นี่ มาเบิ่งน้องผีก่อน มาเบิ่งทีมงานแม่ครัวก่อน สาวใบได้ยังกินมื้อนี่โอ้
กินแล้วเบิดแล้ว
โอ้เอิ้นสาวใบไปเดี๋ยวเอิ้นเจใบแล้วมื้อนี้ ปีนี้ปั้นเข่าได้หลายน้ำ อันนี้ก็จะแค่
นี่เขาลักกระแลมนี่
ลักกระแลมแล้วตาได้ลักกระแลม กระแลมเสียเจ็ดจอกนี่ อัดคลิปเมียนโลดนี่กระแลมเสียเจ็ดจอกเราบ่ได้ยกนี่จัดไปจัดไป
ไปยังสาจอก
จัดไปธรรมดาเนาะเรื่องตะแคงเลยนี่เสร็จเลย
ยกเหล้าเลยท้ายรถยกเหล้า
นี่เรากิน
ติดนี่เหล้า
บาดคือหลายแท้ หมดบ้านเลยตัวนี้ หมดบ้านบวชเลยตัวนี้ บาด โอ้น้องใจ น้องใจก็เอาน้ำ อ๋อ ปันในเด้อน้องใจกันได้ซ่องหลาย โอ้มีผู้ใดแน่ล่าอีก โอ้หน่อยๆก็เอาน้ำ อ่ะ น้องแอนนาก็เอาให้เขาอีก แต่น้องแอนนา น้องแอนนาเรียนเก่งบ่
บ่เก่งเลยขาดโรงเรียนตกห้องนี่
เอามื้อนั้นน้องแอนนายังว่าเรียนเก่งอยู่2 บวก 2ยังได้1อยู่
นุ่งเลยเอาแนวดำนี้ ให้เฮียน
หนึ่งแต่บา
สองสองกับหนึ่งสองสองกับสี่เลยไม่ว่าสองสองหนึ่ง
น้องแอนนาเป็นคนบอกเนาะ
เจ้านี่คิดตัวแล้ว
ตัวให้นาง
บ่เป็นนี่
โอ้ แน่นอนนี่ก็เอาบวชให้เขาอีก ออนตาอีกโอ้น้องพ่ออีก ผู้ใดสิเฮ็ดกินล่ะบัดนี้คือบวชกันหมดเลย
เฮานี่สิเฮ็ดกินนะคะ
โอ้ หัวเข่าหนึ่งเข่าทุกยัง
สุก
โอ้ โอ้น้องมัดอีก
เอาบ่ ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้ม
เนาะสู้ไปไกลก่อน หนึ่ง
ไอ้ตั้ม
มันหย่อน มารถใด
รถเมล์
ไปอยู่ไสมาไปอยู่ไสมา
เวียง
ไปเฮ็ดงานหยังอยู่เวียง
จันทน์
ไปเฮ็ดงานหยัง
โรงแรม
ได้เดือนเท่าไหร่
3 ล้าน
โอ้รวยแล้ว3 ล้าน
บุกุ้มกิน
เงินเดือน3 ล้าน
ถ้าบ่ติดราคาเต็มนี่รวยจะโดน
บาทขนาดอ้ายเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเงินเดือน 20,000 30,000 บาทมาอยู่ลาวเงินเดือน3 ล้าน
3 ล้านกีบไหม
เด้โอ้ <laughs> ไปอยู่ไทยไหมเขาหาคนไปเฮ็ด ร้านเนื้อย่าง2 คนมือละ500
ยังบ่รอดแล้วอยู่ไทยยังได้
ยังมีเวียกยังมีอันนั้นอยู่ยังขาเวียกอยู่ยังทันได้ไปไทยเทื่อ
ทันได้มือละ500 บาทบอกเด้อ เขาเอา2 คน แต่ว่าเห็นงานเที่ยงวันยันเที่ยงคืนได้เห็นร้านสินดาดบ่
สินดาดปะ
หันอยู่ไทยเขาเรียกว่าร้านเนื้อย่าง พนักงานส่งพนักงานเสิร์ฟ ไปก่อน เอามาแบ่งกันในเด้อคันในซ่องหลายมาปั่นกันในเด้อ
บุกุ้มกินแล้ว3 ล้านก็ได้แต่ละเดือนนะ
เรื่องผู้บ่าวหมด
ได้เลี้ยงผู้บ่าวเลยเนาะ
ไปอยู่แถวไหนของเวียงจันทน์
อยู่ในตัวเมือง มันชื่ออย่าง ตาดมีไซ
มีไซ เดี๋ยวสิพาสาวจอยไปอยู่
มันใกล้กับเมืองเด้อขี่รถบ่ฮอดสมุง
เห็น
ไปใน2-3 โมง
<laughs>
ตาวา ทิตา วิสุกา ทัสสนา เวลา มะนี สิกขา ปะทัง สมาธิยามิ มาลา คันธาวิเล ปานา ธารณา มรณะ วิภูสนา ทานา เวลา
หลายแฮง หลายแฮง ครับ ทางนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายศพนะครับ เท่าที่เบิ่งนะครับ รู้สึกสิบ่มีธูปเนาะ บ่มีธูปใหญ่ๆ คืออยู่ไทยเนาะ คันอยู่ประเทศไทยเฮาจะมีธูปดวงใหญ่ๆ จุดเพื่อต่อดวงวิญญาณเนาะ นะครับ แต่อยู่นี่ก็จะบ่มีธูปมีหยังให้เห็นคือประเทศไทย ก็คือการแตกต่างนะครับ ระหว่าง สปป.ลาว กับประเทศไทย เพิ่นสิจัดงานศพแบบจะบ่เหมือนกันนะครับ จะบ่เหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเป็นหมอผีของประจำหมู่บ้านนะครับ เป็นหมอผีประจำชนเผ่ามะกองเนาะ กำลังจะเฮ็ดพิธีครับ เป็นการขอขมาก่อนจะเคลื่อนย้ายร่างผู้วายชนม์ครับ เป็นการเอิ้นดวงวิญญาณ บอกก่าวดวงวิญญาณนะครับ ของชนเผ่ามะกอง สปป.ลาว ทางนั้นพ่อน้องพลอยน่าจะเป็นคนรับหน้าที่ตีกระโบก ท่านผู้ชมรับชมเบิ่งกันยาวๆ นะครับ พิธีการทำศพของ ก่อนจะเคลื่อนย้ายศพของชนเผ่ามะกอง สปป.ลาว เป็นจั่งใดนะครับ แล้วเรารับชมกันยาวๆ เลยครับผม
ເອົາໝວກເດີ ໄປເອົາໝວກໄດ້ກໍເອົາໄດ້ ໄປເອົາ ກຳລັງເດີ ກຳລັງໃຫ້ເມຍ.
เท่าที่สังเกตเบิ่งนะครับ เพิ่นจะบ่ได้หันศพเนาะไปทางทิศตะวันตกนะครับ เพิ่นจะบ่ได้หันศพไปทางทิศตะวันตก เพิ่นก็จะหันหัวไปทางทิศเหนือนะครับ เอาขามาทางทิศใต้ เราจะบ่มีธูปนี่ครับ บ่มีธูปใหญ่ๆ เหมือนประเทศไทยที่ว่าเขาจะจุดธูปใหญ่นะครับ อันนี้เพิ่นจะบ่นะครับ บ่มีการจุดธูปจุดเทียนครับ เท่าที่ผมสังเกตมาสองคืนนี่ครับ อ๋อ
ມາເອົາທີ່ແມ່ ເຂົາເຈົ້າຈະຖ່າຍ ນົວໄໝ?
แล้วครับ ผม โห มานิมนต์ครับ นิมนต์ อ๋อ เดี๋ยว ให้ครูบาออกก่อน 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 รถคันนี้สิออกก่อน รถครูบาออกก่อน จะเข้าก่อน ต้องให้ครูบานำทางก่อน เดี๋ยวข่อยสินำทาง มาครับ เดี๋ยวเดินทางต่อ